นะครับลำดับที่สองท่านพระครูจันทสาราภิรมย์เจ้าคณะลำดับที่สี่ท่านพระครูสุเมธาพิมลเลขานุการเจ้าคณะอำเภอนาทวีนะครับที่ธรรมา ท่านท่านพระอาจารย์พระสมุคล่องนะครับปลักวัดปลักหนูใต้เนี่ยนะครับก็เป็นพระสงฆ์สมณศักดิ์พระมหาเถระ
ต้นปีในงาน สี่สิบ ปีนะครับปตท.สผ.ผูกพันกับจังหวัดสงขลามาตลอดนะครับ
เรียมจำกัดมหาชน มาพร้อมแล้วนะครับมาพร้อมแล้ว
นะครับเราก็มีดำริกันว่าในเมื่อเราจะครบ สี่สิบ ปีเนี่ยเราอยู่พื้นที่นี้มานานนะครับ
หลายท่านก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการมาร่วมพิธีอนุโมทนาบุญด้วยรวมทั้ง
ผมก็ขอโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับท่านข้าราชการสนับสนุนการดำเนินงานของปตท.สผ.มาตลอด นะครับเราก็คิดว่า
เจ้าวาดวัดทุ่งตะโนด ลำดับที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บนพระเศียรบนยอดพระมงกุฎองค์พระสยามภูมิพิทักษ์
ปทักขิณังมโน นิเทปทักขิณาปทักขิณานิกัตวานาลภันเตปทักขิเน ตัวโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัน เอวังตวังวิชโย วิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเก เตปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพ พานังอาคาปะตัวปะโมท
ท่านดรสิริจิระพงษ์พันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเรียมแห่งประเทศไทยท่านประเสริฐบุญสัมพันธ์อดีตผู้ว่าการปักธูปมหาพิธีที่โต๊ะ สักการะบวงสรวงด้วยและ ภริยาของท่าน กับสงขลาเรานะครับ ท่านนายอำเภอนาทวีด้วยนะครับ คณะผู้บริหารปตท.แสวสำรวจและผลิตปิโตรเลียมด้วยนะครับท่านท่านให้เกียรติปักธูปมงคลร่วมกันนะครับร่วมกัน ท่านปักเรียบร้อยผู้ใหญ่ของสงขลาเราก็เรียนเชิญด้วยนะครับ ท่านนายอำเภอหรือว่าท่าน นายกเทศมนตรีเนาะก็จะออกดอกออกผลออกออกกิ่งก้านสาขาออกดอกออกผลออกใบ นะครับ
พุทธัสสะ โอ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  มนาราพระสยามเมตตานังอิเทวานะมามิ โอมนาราพันตุเต ชัยชัยอากฏในตน โดยสามารถโดยเดชอำนาจซึ่งพระสัมพุทธศาสดาจารย์เทวะ
ชาพระรัตนตรัยเป็นสิริมงคลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สังโฆ สังฆังนามามิ วาพุทธังภควันตังอภิวาเท อีกท่านหนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญท่านพ่อเมืองนาทวีเรานะครับท่านวรินทร์ทองขาวน้ำพระพุทธมนต์ หลังจากนั้น กับท่านมนตรีลาวัลย์ชัยกุลและภริยาก็จะได้จุด จุดเทียนที่บาตรน้ำพระพุทธมนต์ในพื้นที่สงขลาเราสี่อำเภอ ให้เกิดความสงบร่มเย็นความร่วมรักสมัครสมานสามัคคี ในหมู่พี่น้องประชาชนชาวไทย พี่น้องประชาชน เขตปกครองพิเศษ สี่จังหวัด ภาคใต้ ที่ติดทับสงขลาเนี่ยนะครับสี่อำเภอในสงขลา
ปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิก